มันจะเราสู้ว่าทำอาริอุสไปแล้วเนี่ยเราก็ ผมได้ฟาร์มมาอีกนิดหน่อยครับผมเป็นนอกรอบไปฟาร์มอันนี้ไม่ได้เป็นอันนี้เป็นบท expert เขาถือผมสู้ไปแล้วไงก็คือแบบ ไอ้เหี้ยกูไม่อยากสู้มาลิกใหม่ผมเข้าใจไหมมันไม่ใช่เรื่องโอเคเขาเปิดถุงกันดีกว่าผมมา เขาเรียกว่าเก็บตกของเดี๋ยวเราจะ ผมจะพยายามรีวิวทุกอันให้ที่เป็นไปได้แล้วกันอันไหนซ้ำก็ขายทิ้งซะ โอเคของ summon drop แล้วซาบาตอนนี่ขายทิ้งมึงเลย เนี่ยผม <coughs> เริ่มจากสาย melee มันเป็นแส้ชื่อว่าเนเนบิวลชใช่ผม ก็เป็นคล้ายกับ Solar Eruption เลยมันก็จะบุ้มบั้มบุ้มบั้มต่อไปก็ปืนเอ่ออะไรวะ Aurora Blaster มันก็จะเป็นอย่างนี้เอาเฮียใช้อะไรวะเนี่ยใช้เจลปะก็เจอเออหน่อยผมว่ามาถ่ายดึกทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ว่าผมก็แบบ ไม่เสกสู้ทำอะไรกูได้พอดีไงก็เลย ก็เลยถ่ายแม่งเลยนี่ครับผม อ๋อ Aurora Blaster มันทำงานแปลกๆนะแต่ก็น่าจะโหดไม่รู้อะช่างแม่งต่อไปก็ของ summon นะผม เป็นของ summon ปรากฏใช้ Borealis Bomber ก็คือเรากดใช้ไปเรื่อยๆทำไมมันดูกระจอกจังเลยอ่ะ ไม่รู้สินะหลังจากที่เราได้ทำการฆ่าทำอะไรอุตเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือตรง ไอ้ biome battle เนี่ยมันจะมีของใหม่ drop ผมจะพาเก็บของสองอย่างนะฮะ <coughs> แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรขัดเนี่ยก็จะสู้ golem แม่งเลย ไม่รู้มันจะยากไม่ยากอันนี้ก็อยากทำนะแต่เปลี่ยนคิดมาขี้ขี้เกียจแล้วอะ <laughs> โอเคนี่ครับผมเริ่มแรกก็คือของมันจะมี accessory สาย summon drop ผมแต่ว่ามันจะต้องไปต้องไปใต้ดินซะก่อน แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ <coughs> เร่งเกิดแม่งเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นยาเซิร์กแล้วอันนี้มันเริ่มใช้ไม่ค่อยดี โอบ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  มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เนี่ยเราต้องขุดไปข้างล่างครับผมสักแบบ ตอนมาถึงขั้นใต้ดินเนี่ยแล้วมันจะมีตัวตัวหนึ่งเกิด เป็นแมงมุม อู้เสียสวัสดีครับพี่ มึงไม่เห็นน่ะ ตามบอดหนีเหี้ย กูไล่สัตว์สลามเรียงตัวเลยเหี้ยมา ไม่ drop ไม่ง่ายวะมันต้องลึกขนาดไหนแล้วนี่ไงเพลงเปลี่ยนแล้วก็คือมันจะเกิดแล้ว เราต้องลงไปสักเล็กน้อย อันนี้บอกว่าไม่ใช่ดิอีกตัวหนึ่งไอ้สปูนิกอะ มันจะเป็นตัวบินได้ ชื่อไวทัลสปูนิก แป๊บนะ นี่ไงไอ้ไอ้โคเล็กไอ้เหี้ยสปูนิกเหี้ยอะไรอะมึงไปจำมาจากไหนวะเนี่ย หลอนใหญ่หลอนใหญ่ อุ้ยเอา drop แล้วเหรอเออเออยังยังกูว่ากูไม่จำผิดนะ จำได้ว่ามันต้องเป็นตัวใต้ดินอะ บางทีสมองกูก็เลือนนะ อันนี้ไง drop แล้ว drop แล้วนี่ครับผมเห็นก้อนตรงนี้ปะ นี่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 มันชื่อว่า Star Butter Core นี่นี่ เอ่อทิ้งเฮียอะไรดี ของไอ้ตัวมันลกได้ไงวะเฮ้ยผม Star Butter Core มันสามารถเอาไป craft ต่อได้ รวมกับ ของเก่าๆเนี่ยผมมันจะกลายเป็นโอ้เอ้ยยังไม่ได้ตอนนี้นี่หว่ามันก็จะกลายเป็นอันนี้ แต่เหมือนว่าจะยังไม่ได้ งั้นเราก็เปลี่ยนเป้าหมายก่อนนะผมตอนนี้เราก็กลับขึ้นไปโอ้สลามเยอะเลย นี่ drop แล้ว drop แล้ว drop ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังเอ้ยดูดูตรงนี้ก็ได้ นี่ผม Abandon Slime Staff มันจะ summon ทำการ summon บอสที่เราคุ้นเคยออกมา มาช่วยสู้กับเราครับผมถ้าใครเคยเล่นไอ้ Calamity สมัยก่อนไอ้แอสแอสทาเจดอลสลามครับผมเป็นบอสเป็นบอสก่อนที่จะเป็นแอททัมมาริอุสนะ ซึ่งน้องก็จะ คือพอตอน summon มันจะ summon เป็นอันนั้นครับผม ใช้สล็อตทั้งหมดที่มีในการสร้างมันน้องตัวเดียวที่ถ้าเรามีสล็อตเยอะน้องก็จะโหดขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่า มันจะทำหน้าที่ปกป้องกูได้เหี้ยมากเคยไปฟาร์มฟาร์มอีกสักตัวก่อนจาก ของ summon ต้องเก็บไปครบ เพื่อเป็นสาย summon ที่ภาคภูมิไม่ใช่ เฮ้ย drop แล้ว drop แล้ว drop แล้ว โอเคกลับบ้านกลับบ้านได้หมดหมดธุระหมดธุระละ เออไอ้เหี้ยแค่เนี้ย มาดูกันหน่อย ตัวของ sentry ครับผม เอ่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ sentry Hive Pod มันจะทำการ summon ในนั้นไอตัวนั้นเองออกมาแล้วก็ตัวมันเองก็จะ summon ก้อนขี้ ถ้าจริงถ้าสู้ golem ไม่น่าใช้อันนี้นะถ้าสู้ golem ไปใช้ไอ้ระเบิด ทุ่นระเบิดเหี้ยนี่ต่อเลยอ่ะ โอเค เราไปวัดกันดีกว่า ขอไปแบบรวดเร็วได้ไหมเฮ้ยกูไปหรือจะไปแบบคนมีระยะดิ กูไปแบบคนมีระยะแล้วกัน summon ที่ผมเลือกจะเดินทางไปด้วยในวันนี้นั่นก็คือ ไอ้เหี้ยเนี่ย เพราะ golem เป็นสิ่งที่ไม่ได้เคลื่อนที่เยอะขนาดนั้นถ้าเทียบกับตัวอื่น จ๊ะเอ๋ อุ้ยอืมฉลาดแล้วแหลมคมไม่ใช่ หนามเยอะจริงๆเว้ย ทำไมมันใหญ่อย่างวะไอ้เหี้ยเอ้ย ทีนี้ก็วัดปกติว่าหนึ่งแพทกูบ้าไปแล้ว <coughs> ไม่มีใครได้แต่โอ้แต่แจกไปแล้วช่างแม่งกูกูไม่กูไม่อะไรยงอะไรยะเหี้ยอะไรละ กู คนจริง วาร์ปแม่ง อุ๊ย เออใช่ผมได้อันนั้นแล้วนะผมได้ฟาร์มตังทิ้งไว้เพราะผมได้ลืมบางเออว่าลืมไปเลย ใน Calamity เนี่ยมันคือปกติมันจะมีของบางอย่างในตำนานใช่ไหมก็คือ Lord of Discord ที่เป็นของที่เราสามารถใช้วาร์ปได้ ซึ่งตัวของ Calamity เนี่ยเราสามารถซื้อมันได้ครับผมจากวิสา แต่เราต้องนั้น เราต้องทำการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะให้มันอยู่ใน Hollow ครับผมแล้วมันจะสามารถซื้อ Lord of Discord กับมันได้ ซึ่งมันราคาแพงมาก ประมาณยี่สิบแพท แต่ก็ไม่หวั่นอยู่แล้วเพราะพี่รวยมากที่ผมว่าเป็นการให้เกียรติจากโกเลมของเราเนี่ยผมก็จะสู้แม่งตรงนี้เลย ครับผมเพราะว่า ก็ไม่รู้ว่า เอ้าไอ้สัตว์ ผมว่ามันไม่ยากหรอกเชื่อสิคุณเคยเชื่อใจคนคนนี้ไม่ได้ด้วยเหรอ อู้ jungle key เหี้ย what the fuck เราจะผ่านมันไปได้ด้วยดี ไหนครับ พื้นที่ไม่อย่างเยอะ นี่ผม golem Malice Death Mode ก็คือเราต้องโจมตีหมัดปัดก่อนปัดก่อนอย่างเลี่ยงไม่ได้ โอ้ไอ้โง่เว้ย อุ้ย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 ไอ้เฮียนโดดแบบ aggressive มาก อาจจะการโดดอาจจะเป็นคล้ายๆกับแอตมมาริอุส damage ค่อนข้างรุนแรงครับผมที่เราทำกับมันมันก็ โดนทีโดนทีเราก็เจ็บเหมือนกันนะครับผมโอ้โหหนึ่งสองหนึ่ง ดีไม่ใช่ในหนึ่งสองจังหวะนี้โอ้โห มึงดูไฟกระเด้งไงเหี้ยไม่กล้าให้กูหลบกันเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้ โจมตีหัวต่อไปหัวจะแตกแล้วหัวจะแตกโอ้ยเหี้ยหัวกูแตกโอ้โหไอ้เหี้ยเกินไปเกินไป โหมึงเกินไป ให้กูทำยังไงครับหึ โอ้ยเหี้ยฆ่ากูเลย จัดได้ว่าค่อนข้างเหี้ยนะผมเราไปคุยกับไอ้เจ้าหญิงขี้เมาก่อน แล้วก็ต้องหลอด record ด้วย นี่ผมเจ้าหญิงขี้เมามันเขาจะขายเทียนใช่ไหม เทียนหอมซึ่งของอันนี้นั้นดีมากแล้วก็อย่าลืมทำธุระให้เสร็จนะผมอย่าลืมไปหาวิสาท แล้วก็ไปจัดการซื้อคงซื้อของให้มันเรียบร้อยนี่ผม เอาวิสาทมาวาง แล้วเขาจะขายหลอด record ในราคายี่สิบสี่แพลตินัม ค่อนข้างถูกเป็นราคาที่ย่อมเยาดีไม่ต้องไปนั่งฟาร์มอีกต่อไป โอเคแล้วก็เอาวิสามาส่งบ้านแม่วางไว้ นี่ตอนนี้ผมก็วาร์ปได้แล้ว ด้วย mod Fargo ผมสามารถคลิกขวาวาร์ปได้ผมตั้งปุ่มเอาไว้อะ โอเคโอเคเอาเอากูจะซื้อเพิ่มมาทำพื้นนี่ ผมเราเอาเทียนหอมมาวาง เพื่อสิริมงคลนะผมมาเฮียขออีกรอบ กูไม่เชื่อหรอก คุณหลบเลเซอร์ดีกว่า ไฟก็เหี้ยแต่ว่าอุ้ย หนูโดนต่อยอ่ะหนูเจ็บมากโอ้โห เอาเว้ย คือกูรู้ว่ามึงก็เก่งอ่ะมึงไม่ต้องอวดก็ได้เว้ยนั่นหลบเลเซอร์พอไอ้เหี้ยไฟโดนบ้างก็ได้โอ๊ยแล้วก็หลบตัวแม่งด้วย เพราะไฟแม่งเลี่ยงไม่ได้จริงๆ โอ้โหเกินไอ้เหี้ย แล้วห้ามบินสูงเพราะมันโดด pattern เดียวกับไอ้ทามาริวุฒ คือมันจะโดดให้ถึงเรา แน่ๆให้ได้ ซึ่งก็เป็นการโดดที่ค่อนข้างเหี้ย แต่เป็นการโดดที่มี จุดอ่อนแฝงอยู่ อย่าไปสนไฟครับผมไฟเนี่ยเรามันเป็นสิ่งที่อันนี้ไม่ได้แต่เลเซอร์เนี่ย เลเซอร์เนี่ยเรา เราหลบเลเซอร์ได้ไหมเราหลบเลเซอร์ได้หลบหลบไฟได้ครับผม รอ phase สอง phase สองอุ้ยโอ้ย กูก็บอกตัวเองว่าอย่าบินสูงแต่จิตใจกูมันไม่ฟังโอ้โหเว้ย เพลาหน่อยเพลาหน่อย กระโดดสูงไปไหน โอเคเข้า phase สองแล้วครับผม มันยิงไฟเหี้ยกว่าเดิม ไม่ยิงไฟมันยิงไฟหลบง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะยิงไฟจากที่เดียวแต่ก็นั่นแหละมันก็เป็นผลพลอยได้ เราเราต้องเสียบางอย่าง โอ้โห โอ้โหตอนนี้แบบ intense มากครับผม intense แบบพี่เหี้ยเลยโอ้ ตัวที่ไม่ยิงเลเซอร์อยู่ก็น่ารำคาญนะผมแต่ว่าไหวไหม ไหวไหมให้บอกมาว่าไม่ไหวอ่ะแต่วันนี้จะไหว ว่าไม่ไหวว่ะ ไม่ต้องบอกแล้วกูตาย สวัสดี กูเอง Brimstone Monster ดีที่มึงชอบเรียกกูว่า พระจันทร์ วันนี้กูจะมาพูดว่า วันนี้กูจะมาพูดว่ากูจะเลือก mod ที่จะเล่นต่อไป ให้ไอ้กัน มึงดูนี่ mod ต่อไปที่สนใจ มีสอง mod คือทอเรียม กับสปิริต ขอให้ทุกท่าน รักษาตัวรักษาภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ และอย่าลืมติดตามกันด้วย ลาก่อย อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งอะไรวะสัตว์เอ้ย นอนน้อยไอ้เหี้ยโอ้ ผมคิดออกว่าผมว่า ใน Calamity อยู่คุณสามารถทำมันนี้ได้ นี่ผมในการเอาไอ้ Eternal Sunlight รวมกับ Solar Tablet ไอ้ fragment เนี่ย <coughs> เราสามารถทำที่เรียก Golem Unlimited ได้นะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก ทำที่ไหนวะเนี่ย โอเค ซึ่งหมายว่าผมไม่ต้องมานั่งโง่ฟาร์มไอ้ Lizard Cell ต่อไปแล้วผมเราสามารถสู้ golem เท่าไหร่ก็ได้ เราจะได้ลองผิดลองถูกและตามใจชอบมันเอง หมายเทียบขอใหม่ดิกูยัง ยังขัดใจผม phase แรกเนี่ย เราเราอันนี้เลยครับผมเราไม่ต้องไปสนใจมาก phase แรกมันจะมันยังไม่ได้ปลดล็อกการกระโดดแบบ Ultra Limited แต่เดี๋ยว phase พอ phase นี้เราต้องระวังหน่อยผมมันจะเริ่มกระโดดสูงตามเราแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยกูโง่ นี่ เราแค่หลบเลเซอร์ได้ครับผมไฟไม่ต้องไปสนใจ step มันเริ่มเสียทีละนิดแต่ยังไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ โอ้โหโอเคเข้า phase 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 สามแล้ว โอเคเขาเขา อย่าไปโจมตีหัวมึงอย่างโง่โจมตีตัวก่อนเอาโง่ไอ้โง่ไอ้โง่นี่มันโง่จริงๆโง่เกินไปโง่เกินไปรับไม่ได้โง่เกินไปแล้วโง่เกินไปแล้วเออ แล้วก็ทางค้ายเป็นรูปตัวเอ็มก้าวออกช้าๆรูปตัว นี่ถล่ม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  บอกเลยว่า ไปไปไป มึงมี target ที่มึงต้องโจมตีเออไม่ต้องแล้วขนาดนี้บอกเลยไม่ต้องถ้าขนาดนี้ก็อุ้ย โอ้ยเฮ้ยเขาไปไง golem เนี่ยเรา กาเดเอง ชิวๆไอ้จิ๊บจิ๊บ น้อยนะเนี่ยถือว่าน้อยครับผมถ้าเทียบกับอย่างอื่นที่เกิดขึ้น มึงเลงอะไรของมึงอยู่ว่าลูกน้องกูเนี่ย ทำ <coughs> ไมเลือดมันลดแค่นั้นวะนะบางทีไอ้ damage อันนี้อาจจะต่อเนื่องกว่าอาจจะไปรู้ครับ เราต้องลองให้เยอะเพราะว่า มันจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จให้ได้ มา นี่ damage มันก็ดีไอ้เหี้ยดีมาก ต่อเนื่องแบบต่อเนื่องชิบหายเลย โอ้ damage ไม่ต่อเนื่องนะกูแบบ อย่างชอบอ่ะ โอเค ขออนุญาตเล็งที่หัวนะคะ นี่หัวจะแตกแล้ว นี่ได้ว่ะ แม่งได้ว่ะ อุ้ย ยูยังไม่ได้ใช้ยูยังไม่ได้ใช้ เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์ อุ้ย ไปหาลากเฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย ทำไมอะไรในจอมันเละอย่างนั้นวะน่ะสรุปคือนี่กูจะได้ใช้จนจบจริงๆปะเนี่ย ไม่มีเหี้ยอะไรดีเท่า ไอ้เมาส์สแกนเนอร์ไมบีเลิฟเลยเหี้ย มีแต่ของกระจอกกระจอก ว่ากู mark ตัวนะโอเคกู mark ตัวแบบจริงจังแล้ว โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงจะ อุ้ยโดนเหี้ยอะไรเยอะแยะวะนะโอ้ โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยเกือบแล้วนิดเดียว คราวนี้คราวนี้เปิดมาดีมากเลยนะ ไม่พลาดนะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ โอเคโอเคเหลือตัวมันตัวเดียวละ ไม่ได้ยากคือความสามารถแล้วเหี้ย ตัวคนเดียวง่ายชิบหาย เออ วู้ โคตรกระจอกไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมสถิติการตายผมโกเลม ยี่สิบสี่รอบ ไอ้คิวเนี่ยจะเป็นบั๊กจากการที่หัวมันแตกมั้ง แต่ก็ช่างมันแล้วกันนะผมถือว่าเราชนะแล้วแล้วกันก็ก็ก็ชนะไอ้เหี้ยดูไงก็ชนะ จิตใจกูโดนทำร้ายอ่ะ กัดอาทิตย์ยาวแม่งได้แค่นี้ยังไม่เอานะ ก็นะฮะตัวโกเลมมัน drop เป็น ของมาริกออรี่สองอันนะผมเป็นเอจิตเบด เป็นทูมิลีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ผมทูมิลีที่ฟันนุระเบิดบุ้มบุ้ม แล้วก็ของเล่นเป็นลิด ไอ้พ่อมดตะกั่ว นี่ ซึ่งก็ค่อนข้างโกงนะ ถ้าจะโดนสองนัดนี่คือจะแรงมากกว่าเดิมอีก ฮ่าฮ่าสุดยอดน่าสนใจดีครับผมทั้งทั้งทูมิลีแล้วก็คลิกขวาแรงมากเลยนะ เพราะว่าผมเก็บไปดีกว่าเก็บไว้ฟาร์มมอนนะเนี่ย เปิดของโกเลม ได้พิกซอมาได้หน้ากากได้ ทิ้งให้หมดเลยเฮียกูงอนบอสเฮ้ย The Camper ไอ้นี่ผมรู้จัก The Camper เป็น accessory ครับผมที่ตามชื่อเลย เราจะ เป็นสายแคมป์อย่างเต็มตัวคือตอนที่เราอยู่เฉยๆเนี่ย มึงจะกลายเป็นพระเจ้าเลย แบบ แต่จะทำ damage น้อยลงนะมีการมีออร่าสังหารรอบตัวด้วย แล้วตอนเราเคลื่อนที่เนี่ยตอนเราเคลื่อนที่เราจะรีเลือดเหมือนกับเราอยู่เฉยๆเลยก็คือเป็นของโกงอะมึงดูดิมันมีอะไรบ้างอะ เป็นสายแคมป์แบบสุดยอดแต่ผมขอไม่โอเคในใจที่เราสู้โกเลมปุ๊บเนี่ย มันมีหลายอย่างที่ต้องทำมากเลยแบบเยอะมากประการแรกคืออันนี้อยากลองทำดู เป็นเวอร์ชันต่อของไอ้ Thunder Flame ที่มันเป็นดอกไม้ที่ว่าตอนมันอากาศ แล้วก็เดี๋ยวมาทำอันนี้เลยแล้วกัน ก็ว่าก็ลืมทำไหมอะว่าจะทำนานละเนี่ยที่มันใช้ได้ทำ อันนี้ผมเฮ้ยเอาเอามากำเอาไม่ใช่เวลา นี่ครับผม มีอะไรอีก อันนี้เป็นชุดสายเลนกับ อันนี้สาย summon แต่ว่ามันต้องสู้บอสตัวหนึ่งก่อนก็คือ Plaguebringer เห็นไหมเนี่ย Plaguebringer Goliath อุ้ยมีของใหม่ด้วย เป็นอันนี้เป็นอาวุธไร้สายอีกอันหนึ่งที่น่าสน ผมไม่เคยใช้อะแต่ว่าน่าลองมาก เมื่อโจมตีบอสหรือ mini boss แต่ว่าลูกน้องบอสเนี่ย จะได้รับ boost แล้วก็ทำให้ศัตรูเลือดไหล โอเคครับผม น่าสนใจมาก ไม่รู้ว่า boost boost ที่มันให้เราเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นยังไง โอเค แล้วก็การที่เราสู้กับไอ้ golem แล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ Pixor ใช่ไหม ซึ่ง Pixor สามารถขุดแร่แร่หนึ่งได้ มันอยู่ใน Abyss เนี่ย แร่สีแดงๆแรงสามเท่า แร่ Scoria เราต้องไปเดี๋ยวนี้เลย โดย Scoria เนี่ย สามารถทำชุดได้ อ่า ชุดสาย summon มาสักทีนะหนุ่มแร่ Scoria สามารถนี่ เห็นไหม สามารถเอาไปทำเป็นไฟกันเหล็กได้ ก็คือไฟกันเหล็กปกติไม่ใช้ แต่ว่า Calamity เขาอยากให้มันเลื่อนเลื่อน tier ไปหน่อย มี skill Calamitas อันนี้สายเวท Void of Extinction ถ้าจำ Void of Calamity จาก Calamitas ได้ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันจะลดทำให้เราโดน damage มากขึ้น ใช่ไหม แต่เนี่ยจะลบสิ่งนั้นไป แต่เราไม่มีช่องให้ใส่ นั่นก็ไม่ต้องใส่ นี่ทำชุดได้ เป็นชุดแต่ละสาย แล้วก็มีปีกด้วย มีอะไร เอามารวมกับจำแร่ของ Calamity ทั้งอีกสองอันได้ มันแล้วมันจะกลายเป็น Light Alloy Light Alloy เนี่ยก็จะไปทำโอ้หลายอย่าง ทั้งอาวุธทั้งนี่เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด max health เข้าไปอีก แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งก็เป็นอาวุธแลบอาวุธแลบ phase ที่สามคอกูไอ้เหี้ยแล้วก็อาวุธ summon ขวัญใจประชาชน Deflection Butterfly ความลึกระดับนี้มันมี mini boss น่ากลัวใส่อยู่เลือดสี่แสนน่ะพ่อมึงตายเขาเอาจริงมันถูกมันถูกสร้างเพื่อเพื่อเอ้ยไม่ มันถูกสร้างเพื่อให้เรามาสู้ตอนหลัง Moon Lord แหววืบโอ้ยได้หกสิบสองบาร์น่าจะทำอะไรได้เยอะแยะเริ่มจากชุดก่อนเลยชุดเนี่ย defense น่าจะเยอะกว่าชุดที่เรามีอยู่แน่ๆแหละบริษัท summon มีทำปีกได้ไหมเออทำปีกด้วยขอซื้อของจากแองเจลาหน่อยเพราะว่าขี้เกียจฟาร์มไอ้ซับเพราะขี้เกียจฟาร์มไอ้ตัวพาร์ทเองครับผมซื้อได้แล้วทำไมต้องฟาร์มนั่นแหละนะเออเพราะว่ากูเป็นคนอย่างนั้นซะด้วยสิเป็นคนมักง่าย แล้วก็อุ้ยเชี่ยพระเจ้าลงโทษเจ็ดแหมมึงกูจะดูดยาหมดโลกไปเลยอืมฟึบฟึบสลับตับตอนจะเอจะเอ ไม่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  obsidian เรามีอยู่แล้วครับพี่ คือกูจำไม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้มันเป็นชุดแอคทาเซียจนตอนนี้มันกลายเป็นอะไรไฮโปเตมงตมิกอะไรก็ไม่แอคทาเซียชื่อมันเท่จะตาย นี่ผมใส่ไปเลยจากเจ็ดสิบห้า กลายเป็นเจ็ดสิบเก้า ขอบคุณครับ นี่ผมมันก็จะเป็น มีเพิ่ม damage ก็ก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็มีเพิ่ม movement speed ตามแต่สบัดสากล เทปนัสก็จะเป็นการเพิ่ม max minion สี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะ แล้วก็เพิ่ม max minion สอง น้อยกว่าน้อยกว่าชุดทิกิ แต่ไม่เป็นไรหรอก อ่า แล้วก็มี เมื่อตอนเราเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะมีเอฟเฟกต์ Inferno ออกมาไอ้ที่มันเป็นวงไฟอ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก summon ไอ้เหี้ยเนี่ย มาสู้กับเรา แล้วก็ตอนเราโดนโจมตีเราจะระเบิดเกิดเป็นโกคัน นี่จากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเหลือแล้วแต่คอเรียอยู่ ยี่สิบห้า บาร์ จะทำหมดประมาณห้าสิบ สิบห้า โอ้ย สิบแปดเอง ได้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 แต่คอเรียเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่ก็ได้นะผมไปฟาร์ม ในนั้นอะไม่ยากหรอก <coughs> มาแต่ก่อนอื่นขอไปจัดการกับ jungle ก่อนแล้วกัน หลังจากที่เราสู้ golem เนี่ย มันจะมีการติดเชื้อเกิดขึ้น เราไปดูกันหน่อยดีกว่า มันก็จะมีติดเชื้อมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก ก็แค่จะมีมอนใหม่ๆ ไหนมอนใหม่ๆออกมาให้กูดูดิ เออเนี่ยมอนใหม่ๆ เป็นแบบ พวกตัวติดเชื้อ แล้วมันจะตอบเป็นไอเพจ plague cell canister ใช่ไหม เราก็ต้องเอาพวกนั้นมาทำของต่างๆ อุ้ย มีมี mini boss ด้วยว่ะ เมื่อกี้มันติดเชื้อ ดูที่มันโอ้ยดูดูที่มันช่วยโจมตีก็แรงนะ ไอ้ที่ว่าของชุดเนี้ย damage ตั้งสองร้อยเลยเมื่อกี้ สาย summon ก็มีดีอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้เหี้ยการฟาร์มเพราะว่ามันเลือกมันตีไม่เลือกหน้าเลยอะเราก็แค่นั่งแบบบิง chilling แล้วก็นั่งแดกน้ำม่วงไป มาดูกันดีกว่า เริ่มจากของที่น่าน่าจะน่าสนใจก็คือ Wither Blossom Staff เป็นขั้นต่อของคทาดอกไม้ที่ผมเคยพูดว่าแม่งค่อนข้างกระจอก มันก็กระจอกจริงๆนะเพราะมันมาขั้นเนี้ย แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้สิว่าเขาจะสามารถที่จะแบบ กู้ชื่อเสียงตัวเองกลับมาได้ไหม สามห้าสิบห้าต้องใช้ ต้องใช้ core ทั้งหมดสิบห้าอัน ได้อยู่ ต้องใช้ F of Calamity ทั้งหมด แค่ห้าห้าอันพอ กูทำทำไมอ่ะ Core Chaos กูมีอยู่แล้วไอ้เหี้ย ฉลาดอีกหนึ่งดอก อืมนี่แหละ ฟึบห้าอันพอดีเป๊ะ ไม่ขาดไม่เกิน รวมกับ Light Alloy ต้องดูบาร์บาร์ตั้งแต่ก่อนเก่า โอ้โหทำไม ทำไมเป็นนี้ล่ะลูก ดีนะน่าจะมีออหลงเหลืออยู่เพราะว่า แค่กูลงมาใต้ดินเมื่อกี้พวก slime ไคยูเอย slime perennial มันเกิดเต็มนะไม่แปลกที่จะแบบ มีของเหลือแบบนี้ ก็ทำเป็น Wither Blossom Staff มา น่าสนใจจัง Butterful ด้วยมันมาดูสรรพคุณมันสักนิดนึงกันนะฮะ ชุบ เขาบอกว่าจะเป็นการ summon ดอกไม้มารอบมาวนรอบตัวเรา ได้แค่ชุดเดียว ทั้งหมดนี้ใช้แค่สองสล็อตเท่านั้น แค่อยากรู้มันทำอะไรได้ เออ เอออย่างนี้ดิ อย่างนี้ดีมีประโยชน์ ใช่ไหม ในสุดมันก็ มีของติดตัวที่มันจะ homing สักทีไอ้เหี้ย ประเด็นคือว่า homing เนี้ยมันเหมาะกับบอสที่เร็วๆแค่ไหน เอาที่สู้คารามิตัสมาเลยเหี้ย ได้เวลา test เคยออกจากแล้วปุ๊บ วิ่งตามติดชีวิตเลย ก็คือถ้ามันได้เป้าหมายแล้วมันจะไม่มีทางเปลี่ยนเลย เนี่ยสมมติ mark ไปแล้วมันจะไม่มีทางเปลี่ยนเป้าหมาย ในตลอดชีวิตของมันเลย อย่างนี้นี่ ทำไมตอนกูสู้ใครแต่ต้องมี Solar Eclipse ตลอดเลย เฮ้ยอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีกูชอบ แต่ summon ทำให้กูถูกใจก็วันนี้แหละโอ้โห เกินทำไมมันดีขนาดนี้ เย้ ทำสิ่งน่าสนใจอันนี้เป็นเพิ่มเลือดก็เหมือนกับไออบัตรอะไรที่เราทำไปมันก็จะเป็นเพิ่มเลือดทั้งหมด แบบอารมณ์เจ้าอะไม่ได้เพิ่มแบบหวือหวามาก Living Shard ได้ฟุต แล้วก็ทำ Miracle Fruit แม่เฮ้เพิ่มเลือด มีความเย็นแล้วก็มีความมิ้นเล็กน้อย นี่เขียวอีเลือดของเราเขียวแล้ว